สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำนายกันว่าดวงในอาทิตย์หน้าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โดยวันนี้เราได้อัญเชิญพระแม่อุมานะคะ มาเป็นประธาน ช่วยให้เพื่อนๆชนะศัตรูทุกทิศทางนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ค่ะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นกองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ค่ะ ค่ะ เรามาฟังคำทำนายกันนะคะ ในส่วนของกองที่ 1 ค่ะ ผึ้งก็เลือกแล้วเหมือนกันนะ ในส่วนของกองที่ 1 นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ผึ้งมองว่า ถ้าเกิดคุณทำงานร่วมกันเป็นคู่ เป็นกลุ่ม เป็นหมู่คณะ มองว่าจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือมีโอกาสที่จะผ่านไปได้นะคะ ด้วยการร่วมมือร่วมใจกันค่ะ รวมถึงมีในเรื่องของการที่ว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การแบ่งปันซึ่งกันและกันได้ค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ มองว่ามีโอกาสลู่ทางหรือหนทางใหม่ๆเข้ามาได้ รวมถึง ในเรื่องของ อาจจะทำงานเกี่ยวกับเด็กหรืออาจจะหมายถึงโครงการอะไรที่อาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทาง การไม่ค่อยได้อยู่กับที่ต่างๆเข้าได้ค่ะ หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับพวกไฟก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผัดทอด นะคะ หรืออาจจะเป็นพวกปิ้งย่างทุกอย่างได้หมดนะคะ รวมถึงพวกแสงสว่างพวกเนี้ยก็ทำได้ก็เรียกว่ามองเห็นแสงสว่างในชีวิตละกันนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่มีคู่ก็แนะนำนะคะ ลองทำบุญทำทานให้กับสัตว์เพิ่มนะคะ เพื่อเป็นการทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกมีในเรื่องของการแบ่งปัน การช่วยเหลือกันและกัน อีกกรณีหนึ่งเพิ่งมองว่าบางครั้งคู่ชีวิตของคุณนะคะ ก็คือเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน รวมถึงครอบครัวคุณด้วยนะคะ มีอะไรก็แบ่งปันผู้อื่น แล้วก็ในส่วนของ คู่ชีวิตของคุณก็คือเป็นคนที่ สมถะไม่คิดอะไรมาก เป็นคนที่แบบว่ารักธรรมชาติ แล้วก็รักสัตว์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็รวมถึงอาจจะหมายถึงรักเด็กรักอะไรต่างๆด้วยค่ะ ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะ เพิ่งมองว่าส่วนหนึ่งมาจากที่ว่าการที่คุณก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่คุณใช้ประจำอยู่แล้ว ที่อาจจะเป็นช่วงของการพวกทำบุญทำทานอะไรต่างๆ ซึ่งบางครั้งคุณก็เลยอาจจะเฉยๆในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ก็ได้ค่ะ เขาเรียกว่าคุณอยู่กับในส่วนของสภาพแวดล้อมไง จนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีความสุขของเราประมาณนั้นนะคะ ก็เลยยังเฉยๆกับเรื่องของพวกคู่ชีวิต ส่วนในเรื่องของไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่อยากบอกว่านี่ดูอัศวินถ้วย โอ้โห เท่มาก น้องปลาฉลามก็มองว่าเป็นช่วงของการที่ มีคนใจดีพร้อมที่จะปกป้องพร้อมที่จะดูแลในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่คุณต้องการนะคะดังนั้นขอแค่แบบว่าใจเย็นเห็นปะเห็นไหมนี่เขาก็บิดถ้วยเห็นปะปลาฉลามก็เกาะถ้วยอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมการช่วยเหลือซึ่งกันและกันจริงๆถือว่าชุดกองที่1นี้ก็โอเคนะคือการแบ่งปันการเดินทางอะไรต่างๆแต่ว่าเรื่องเงินมันอาจจะยังไม่ได้เด่นเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าโดยรวมชีวิตก็มีความสุขดีค่ะ ค่ะมาดูกองที่2ค่ะ กองที่2ในเรื่องของการเงินค่ะการเงินมองว่าตอนนี้คุณยังขาดปัจจัยหลักตัวหนึ่งที่จะเป็นคีย์หลักนะคะหรือก็คือกุญแจในการไขสิ่งต่างๆนี่เห็นปะมันโดนล็อกอยู่อะค่ะช่วงนี้การเงินก็เลยอาจจะขาดอิสระในเรื่องของการใช้ในเรื่องของการหา ดังนั้นไปหาให้เจอว่าอะไรอะค่ะที่จะมาปลดล็อกชีวิตคุณได้ค่ะ ในเรื่องของการงาน นะคะเรียกว่าเป็นช่วงของการแบบขยันขันแข็งการมุมานะการต้องแบบต้องทำต้องลุยอะค่ะต้องต่อสู้นะคะถ้าเกิดคุณมีคนช่วยเนี่ยมันจะเรียกว่าประสบความสำเร็จได้มากขึ้นได้ไวขึ้นค่ะ ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะเรียกว่าบางครั้งก็เหมือนอยู่โสดอะ <laughs> แต่ก็คืออยู่คนเดียวก็สบายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือถามว่ามีคู่ไหมมันก็มีแต่ว่าไม่ได้อะไรมากกับชีวิตนะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดก็มองว่าชีวิตของคุณกำลังมีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวคุณก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญกับการที่ว่าถ้ามีคู่แล้วแบบอาจจะทำให้คุณรู้สึก ขาดความเป็นอิสระในการใช้ชีวิตก็ได้หรืออาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่ ขาดแบบการพักผ่อนการใช้จ่ายอะไรต่างๆนะคะ ก็เลยยังเฉยๆอยู่เนาะก่อนที่เลือกกองที่2ส่วนไพ่อยากบอกอะไรโอ้โหเมื่อกี้เป็นอัศวินใช่ไหมอันนี้เป็นราชินีค่ะ มองว่าผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะหรือหมายถึงคนที่มีความรู้สึกดีกับคุณที่บางทีเขาเป็นคนที่อ่อนโยนมองในเรื่องของความใจดีมีเมตตาเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือให้คุณมีชีวิตที่สุขสบายให้คุณเข้มแข็งแล้วเขาสามารถที่จะเป็นลูกกุญแจให้กับคุณได้ค่ะ ค่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของกองที่3ค่ะ เพิ่งเลือกกองนี้เหมือนกันค่ะ โอ้ยดูดิได้2ดาบอะใจร้ายแต่เดี๋ยว ในเรื่องของการเงินโอ้โหเป็นเรื่องของการสร้างหลักสร้างฐานค่อยๆเติบโตสร้างความมั่นคงนะคะปูพื้นฐานให้กับตัวเองในอนาคตค่ะเห็นปะมันจะค่อยๆค่อยๆแบบคือเอาง่ายอิฐมอญน่ะมันแข็งแรงไงคะแต่มันใช้เวลาเท่านั้นเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วย <laughs> ก็โอเคแหละนะคะค่อยๆทำแต่ว่าจะต้องหาช่างที่มีฝีมือเท่านั้นเองนะคะหรือคุณก็ต้องคิดในเรื่องของการที่ว่าทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นถูกปะล่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่ก่อสร้างบ้านได้ ในเรื่องของการเงินมองว่าออนไลน์ดีนะคะแต่ถ้าเกิดแบบทำงานกลางคืนก็เหมาะ นอกในเรื่องของการงานนอกนั้นเนี่ยมองว่าเฉยๆก็คุณอาจจะรู้สึกตันๆเหมือนมองไม่ค่อยเห็นทางออกเหมือนรู้สึกเหมือนกับว่าแบบ มันไม่มีอะไรก้าวหน้าจะประมาณนั้นเลยนะคะดังนั้นต้องใช้ออนไลน์นี่แหละเป็นสื่อสำคัญไม่ว่าจะวิธีการไหนก็ตาม ส่วนความรักนะคะสำหรับท่านที่มีคู่ก็เป็นช่วงของการลังเลในเรื่องของความรู้สึก เธอเท่านี้เท่านี้นะเธอไปนู่นไปนี่ไหมอะไรเงี้ยมันจะเป็นประเภทอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้นได้ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะก็มองว่าเฮ้ยมันยังแบบใช่ไม่ใช่มีไม่มีดีไม่ดีอะไรประมาณนั้นมากกว่าก็ยังไม่ได้เรื่องคู่นะคะส่วนนี้ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าอยากจะไปอยากจะออกอยากจะจากอยากจะเริ่มต้นทำอะไรอยากจะไขว่คว้าให้เห็นเห็นเปล่านี่คือเป้าหมายคือหอนาฬิกาของเรานี่น้องหนูน้องหนูดังนั้นจริงๆอะค่ะคุณอยากจะเป็นอิสระจากสิ่งที่เป็นอยู่นะ อยากจะได้ทำอะไรที่แบบว่าอยากทำเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะแสวงหาความก้าวหน้าเนี่ยถึงแม้มันจะต้องฝ่าด่านอะไรไปบ้างก็ตามแต่นั่นก็เป็นสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณฝันนะคะ ค่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของกองสุดท้ายค่ะคือกองที่4กองนี้เพิ่งก็เกือบจะเลือกนะแต่ก็ถือว่าดีด้วยอะ <laughs> เพิ่งเลือกกองที่3ไปแล้ว กองที่4นะคะในเรื่องของการเงินโอ้โห มีบันไดมาพาดไว้ให้อะแปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่ามีคนนะคะเขาให้โอกาสคุณหรือคุณมีลู่ทางอยู่แล้วที่จะไปอะค่ะเนี่ยเห็นปะบันไดมันพาดแล้วแสงอาทิตย์ดูสิปิ้งปังปิ้งปังเลยเนี่ยมีนกอีกแปลว่ามีความเป็นอิสระในเรื่องของการเงินมีในเรื่องเอาง่ายๆสมมติบางคนได้มรดก บางคนผู้ใหญ่อุปถัมภ์บางคนพ่อแม่มีบ้านเช่ามี ห้องเช่าหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นทุนรอนให้คุณกลายเป็นว่าคุณอยู่เฉยๆตบยุงคุณก็ได้เงินอ่ะก็มีเห็นปะเขาเรียกว่าบันไดไงคะ หรือบางคนเนี่ยเจ้านายให้โอกาสลูกค้าให้โอกาสลูกค้ารักคุณศรัทธาคุณอ่ะก็กลายเป็นว่าคุณก็ได้เงินมาแบบง่ายๆอ่ะเนี่ยเห็นปะหรือไม่รู้ทางต่างๆบางทีมันเปิดแล้วขอแค่คุณแบบกล้าเห็นปะเนี่ยพอการงานเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันต้องทำนะมันต้องลุยมันต้องสู้อยู่เฉยไม่ได้แล้วนะอยากได้เงินไหมอยากได้เงินต้องทำค่ะต้องปีนป่ายเห็นปะนี่ อัศวินไม้ไปปีนบันได แล้วก็ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะก็มองว่า ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเนาะทุกอย่างจะคลี่คลายค่ะจะหลุดพ้นและจากเจ้ากรรมนายเวร ถ้าเกิดว่ามีมือที่3มือที่4อะไรต่างๆก็หลุดพ้นจบกันไปนะคะหรือท่านไหนจะบูชาพญาครุฑเป็นการเสริมดวงก็ได้ค่ะส่วนท่านที่ยังโสดนะคะเพิ่งก็มองว่ามันเป็นช่วงของการที่ว่า อยู่ตัวคนเดียว <laughs> ปลีกตัวเพิ่งเลิกลาอะไรต่างๆก็ได้มันทำให้คุณรู้สึกว่ายังไม่มีดีกว่ายังไม่อยากจะพบเจอใครนะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรดีนะไพ่อยากบอกว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีความรู้แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดเพราะว่าลิงชิมแปนซีนะเนี่ย เห็นป่ะมันแบบมีครบเครื่องอ่ะเนี่ยทั้งถ้วยดาบเหรียญทุกอย่างนะคะ ก็มองว่าขอแค่แบบว่าใช้เลือกใช้อะค่ะให้เข้ากับลักษณะหรือสถานการณ์ต่างๆมันก็ทำให้คุณนะคะ ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้แล้วก็สามารถที่จะหาเงินหาทองได้แม้บางครั้งอาจจะไม่ค่อยอยู่กับที่ก็ตามเพราะว่าปกตินักมายากลเขาก็จะไปเล่นตามที่ต่างๆถูกต้องไหมคะ ยังไงพึ่งก็ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ก็ขออำนาจของพระแม่อุมานะคะ พระพิฆเนศก็คือดลบันดาลให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญมีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้เริ่มต้น 59 บาทที่เพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะ แอดไลน์กันมาได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ